ทำไมคนอังกฤษจำนวนมากมองว่าเดวิดเบคแฮมเป็นจุดเริ่มของปัญหาสังคม เพราะว่าสมัยก่อนนักกีฬาทุ่มเทขยันเบคแฮมก็มาก็ดีนะครับ คือเบคแฮมในมุมเนี่ย มาทำให้ภาพนักกีฬาดูมีมูลค่ามากขึ้น แต่ตอนนี้ภาพของนักกีฬารวมไปถึงคนดังส่วนใหญ่ได้ถูกพวกเบคแฮมกำหนดไว้แล้วคืออะไร มีแฟนในวงการ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดแฟนในวงการดีๆมีเยอะนะครับ ต้องหนีบตรงรักแร้หน่อย ต้องหนีบตรงรักแร้ กระเป๋าแบรนด์เนม ต้องสะพายเป้แพงๆ ต้องมีนาฬิกาแพงๆ ต้องขับ super car ต้องมีหูฟัง หูฟังเปิดเพลงดังๆ ถ้าไม่ดูสัญญาณจราจรเปิดดังๆ เดินไปก็โดนรถชนเนี่ยแหละครับ
เพิ่งเห็นมาไม่นาน
ฉะนั้นเนี่ย คนรวยจริงๆ คนบรรลุจริงๆ คนคิด เก่งจริงๆ เมื่อเห็นสังคมขับซุปเปอร์คาร์เยอะๆ เขาบอกนั่นแหละ อันตราย ทำไมคนรวยจริงไม่ขับซุปเปอร์คาร์
คนคนนี้ net worth ประมาณ 70,000 ล้านครับ ซื้อ Volvo V60 ราคา 2,670,000 บาท
อืม
เขาบอกว่า เฮ้ย กูชอบมาก รถ station wagon ลูกกูนั่งหลัง แม่งหยิบของเก็บของใส่ car seat ได้โคตรสบายเลย 2 รถเป็น plug-in hybrid กูใช้ในเมืองเนี่ยแม่งวิ่งได้ 50 กิโล 3 Volvo แม่งโคตรแข็งแรง นี่คือคน มูลค่า 70,000 ล้านเขาคิดกัน สังเกตไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือสิ่งที่ทำให้เห็นภาพว่าคนเหล่านี้ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตที่มีคุณภาพ อย่างคนที่ใช้ Volvo V60 เนี่ย 70,000 ล้านเนี่ย รู้ไหมครับว่าเอาเวลาทั้งหมดไปทำอะไร ครอบครัวครับ
อืม
อืม
ครอบครัว
อืม
เขาบอกว่าเวลาที่มีค่าที่สุดหลังจากหาเงินได้แล้วคือ สร้างคุณภาพชีวิตให้กับลูก โดยการ ฝึกไปทำนาต่างจังหวัด โดยการไปอยู่กับธรรมชาติ
อืม
อืม
แต่ไม่ใช่มาฝึกเป็นเจ้าคนนายคน ล่าสุดเพิ่งซื้อรถใหม่ คือเขาก็เอาลูกเข้าอินเตอร์นะ อันนี้ก็อ่ะคนรวยแหละ แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาต้องเรียนอินเตอร์
เข้าใจได้เข้าใจได้
เข้าใจได้ สิ่งที่เขาทำก็คือ โจ แม่ง Lamborghini Urus เต็มไปหมดเลยว่ะ โทรมาหาพี่เพราะนี่เพื่อนสนิทเลยไอ้70,000 ล้านนี่ แต่กูเนี่ยมีวิธีป้องกันตัวกูและลูกกู กูซื้อรถใหม่มาเว้ย ฮุนไดสตาเลีย บอกฮะ ราคาเท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยกูซื้อตัว1.8 ล้านจริงเหรอ มึงทำทำไม